เฮ้ยน้ำไม่ง
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฟ้นดูตรงนี้ก่อนมีอะไรเปล่า
โดนโดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงลองช่วยกูดูมั้งดิ เฮ้ยตรงนี้ลึกว่ะเฮ้ยตรงนี้มีไม้ว่ะ ตรงไหน เฮ้ยบอกไอ้เปาให้กูว่า เฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้
เว้ย นี่ไม่รู้กันแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ลึก
เรือไอ้สัตว์ เอาป้ายเหรอ
เว้ยมีไม้เว้ยโดด เฮ้ยตรงนี้ไม่ลึกเว้ยยังพอได้เว้ยเฮ้ยเนี่ยโดดได้แชมป์ แชมป์ระวังไหล เฮ้ยต้องเอาเรือมาคอย
โอ้เรือตาย แต่ไม่ไปครับ พายแทบตายทวนกระแสลม โง่ไอ้ควายไม่ไป เอ๊ะมาวะ <laughs>
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ตามไปเลยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพชร
ให้ลบลบลบ ว้าตั้ม
ใหญ่ไอ้เหี้ย ไม่เล่นเราหวยบอกจะเล่น
สองปีผ่านไปเขาก็ยังไม่มา
คุยย่อตัวโอ้ได้สบายมาก เชียร์เป่าแม่ง
ไม้แน่นะ
เพชรตรงไหนตรงไหนลึก ไอ้โบ๊ทมาเรือมาปักไว้ตรงไหนลึกจะได้ไม่โดด
รอไปอยู่
กำลังพยายามอยู่ยังไม่มา
ลึกว่าเพชร
อ้าวไอ้อ้วนอีกแล้วครับ ไอ้อ้วน โอ้ยเหี้ยถึงกูเลยสัตว์
แม่เพชรเอา พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย โบม
เฮ้ยตรงนี้ลึก
ใครโทรมาศูนย์แปดหกอ่ะ
โว้มามาตรงเนี้ยผม
เบอร์หกแล้วต่อ
ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแปดเจ็ดสาม
ปักไว้ ให้แบบเราไปเกาะเรือได้
รับเลยป่ะ
ลองรับดิลองรับดิ
บอกว่าอะไร
บอกบุ้มไม่อยู่
บอกครับ
เฮ้ยมันเลี้ยงเราแล้ว
ใครนะครับ พี่เสก เอ้ย
อ๋อ เทศบาล
ขันไว้สัตว์
บอกอยู่เทศบาล
อ้าว
อ่ะไอ้อ้วนเอาอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่เทศบาลเทศบาล นี่ตานี่ตา
ไอ้อ้วนมันมัน
บอกอยู่เทศบาล
น้ำครับ
บอกเล่นน้ำมันเล่นน้ำ บอกอยู่เทศบาล
เหี้ยตาตอบบอกอยู่เทศบาล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้
ถ่ายอะไรวะเนี่ยกลัว
โอ้บูม บูม
มันลึกพ่ออ่ะ
บูม เพชรบูม รถ พี่เสกหรือพี่เก๋เขาขอโทษ
ขอโทษตาย
นะ
รถเด็ก
ป้าไงรถกู
พี่กูระวังลื่นหลงด้วย
ไอ้บูมไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกกูโดนเรือจะไปหน่อยเอาตรงเทพหัวทีอะ
ไอ้เหี้ยลึกว่ะ
โอ้ เฮ้ยมาดิ
มันก็ดึงเข้ามาดิ
บูมรหัสไหนโฟนเลยนะ
กูว่าไม่ลึกแล้วแต่กูเตี้ย
บูม รหัสไอโฟนเลยนะ
ไป
รหัสไอโฟน
สองสามสองเจ็ด
ไม้อะ
อืม
เอาเชือกมาดิ
เอาไม้ทิ้งไปไหนอะ
อืมไอ้อ้วนมันจะเพลินอีกแล้ว
ปัดตรงนี้
ไอ้อ้วนจะโดดอีกแล้ว ไอ้อ้วนชอบ ไอ้อ้วนชอบ
โอ้ยติดไฟ
เฮ้ยหลบหลบเส้นหลบ
ไม่ต้องล็อกติดแล้วเนี่ย
ไม่มีน้ำ
ของกูมี
อืมลองเชิงก่อนนี่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมนะ ทำไมนะ เจ็บเจ็บโอ้ยลื่นเจ็บ อยู่หน้ารถอะ
เขาว่า
เฮ้ยมีวะ อยู่หน้ารถกูอะ
อะ
มันมีน้ำมันแล้วนะ มีน้ำมันแล้วแชมป์
ต้าเขาว่าไงต้า ต้า
ตายขอไปใช้หน่อยดิตา
เอาไอ้หลังการหลังอะไรอ้วน
คนเดียวก็ได้กูอะ
เออ ไม่หลังว่ะ <laughs> เฮ้ยน้ำเป็นวงเลยฮะ
ปล่อยวะล่ะอะไรนะ
ทำได้ไงวะเปล่า
จะลนให้มันจุดได้
พอยังเนี่ย พอยัง
โอ้โหไฟ
คุณน้ำมันยังครับ มันก็บึบเดียวนี่เพื่อน
จะแต่งมั้ยนะ
แต่งดิจุดให้หน่อยดิ
เปียกด้วยแชมป์
เปียกไงเนี่ย
กูว่าเปียก
มันก็ติดเนี่ย
เฮ้ยแชมป์มือไปจุ่มน้ำมันมา
ไอ้เหี้ยเพชรหาย เพชรหายว่ะ
ติดแล้ว
เฮ้ยเพชรหาย
มีน้ำมันใช่ไหมล่ะ
มีมี
เฮ้ยเพชรหายเพื่อน
เออ
เพชร
เฮ้ยเป็นไรวะ
จุกว่าจุกว่า
เกียร์ไม่สบาย
เป็นไรวะไม่นะเติมน้ำมันรถไงนะ เฮ้ยมึงทำอะไรเป็นมึงล้างอะไรเงี้ย
บ้านลุงอะ
ฮะ
โอ้ยเต้ยังไม่ต้องไปแล้ว
ฮะ มึงเททำไมวะ
โว้ยเฮ้ย
อีกสักแป๊บนึงค่อยไป
ฮะ ทำเหี้ยอะไรไงมึงจะทำอะไรให้กูดู
ตก
เฮ้ยมึงเข้ากล้องด้วยดิโอ้โห
เมียบอกไม่ให้ออกสื่อ โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยทำไมนะ ทำไมวะ
ว่าน่ากินเหล้า
แล้วมันทำไมมันจะระเบิดไหม
มันจะไม่ใช่มันจะพึ่งมาไม่รู้อะ
แย่ขวด
เฮ้ย มันจะบึ้มยังไงมีขวดอยู่อ่ะ
เฮ้ยขวดโดนความร้อนนะ
อืมไม่แตกแล้ว
เอาน้ำเอาน้ำโรยน้ำโรยดิแตกเลย
เอาน้ำเอาเนี่ยเอาทรายดีกว่ามั้ง ดับเถอะ ไอ้เฮียนี่ก็ โอ้โห ไม่ดับไม่ดับหรอก
พอแล้วพอแล้ว
เอ็ม
เนี่ยเนี่ย
อะไรเนี่ย นู่นเซียนครับเซียน
ยังไม่เห็นคลิปกู
นี่คือเกิดอาการเซียนครับอยากยาไอ้อ้วนครับ อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ทิ้งบอมไปแล้ว
ไอ้สัตว์หนาว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไงกูก็ไม่กล้าโดดว่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้โหมึงว่ายน้ำเป็นยังจะกลัวอีก
กลัวข้างล่าง
โอ้โหมึงนี่บังกล้องกูจัง
ไม่ต้องแดนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยจากปังอ่ะ
โอ้บอม
เป็นนี่หว่า
วู้ฮู้
ทิ้งบอมเลย
เล่นอะไรนะ
โอ้ดูน้ำครับ
อืมเล่นแล้ว
ระวังระเบิดนะเว้ยแซม
เอาน้ำมันแง่งล่างอ่ะเอาเพชร เพชร น้ำมันแง่งล่าง
อืมไอ้วันคืนแล้ว
ไม่รู้จะกระโดด
ละลายไว้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
เป็นไร
มันไหลออกมา
เอาจมูกออก
ยังไงนะ